สวัสดี นักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง การเขียนโครงร่างของโครงการนะครับ การเขียนโครงร่างของโครงการหรือการเขียน proposal นะครับ ว่าเราจะนำเสนอหัวข้อโครงการเรื่องอะไร รายละเอียดมีอะไรบ้าง วิธีการเขียนวิธีนี้เราเรียกว่าการเขียน proposal นะครับผม เรามาดู เรามาดูเลย นะครับ การเขียน การเขียน proposal หรือการเขียนแบบร่าง งานวิจัยร่างโครงการนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่างานวิจัยคืออะไร หรือโครงการที่เราจะทำเนี่ยคืออะไร งานวิจัยคือหนึ่งกระบวนการค้นหาความรู้ข้อเท็จจริงอย่างมีระเบียบมีกฎเกณฑ์ในการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์และแปลข้อมูล สองเพื่อแสวงหาคำตอบสำหรับคำถามหรือประเด็นการศึกษาที่ตั้งไว้ สาม ด้วยกระบวนการที่ตั้งไว้ด้วยกระบวนการ ที่เป็นที่ยอมรับในแต่ละสาขาที่เรากำลังพูดถึง ซึ่งในทางการแพทย์ นิยมใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพราะเชื่อว่าวิธีนี้ถูกต้องและเชื่อถือได้มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความหมายของการวิจัย เพื่อ นำมาทำในหัวข้อนำมาเกี่ยวข้องกับหัวข้อโครงการของพวกเรานะครับ โอเค มาดูเรื่องกัน การเขียนโครงร่างงานวิจัยหรือ Research Proposal เนี่ยทำเพื่ออะไร ทำให้ผู้วิจัยทราบขั้นตอนรายละเอียดในแต่ละขั้นตอนของการวิจัย ใช้เป็นเครื่องมือในการพิจารณาขออนุมัติทำวิจัยหรือหรือในที่นี้ที่เรากำลังพูดถึงก็คือขออนุมัติเพื่อทำโครงการนะครับ อ่าหรือขอทุนวิจัยเพื่อ ให้ผู้ พิจารณาอนุมัติเชื่อว่าการวิจัยหรือการทำโครงการของพวกเรานั้นอ่ะมันมีระเบียบวิธีการวิจัยที่ดีมีความเป็นไปได้ที่จะทำให้งานวิจัยนั้น ประสบความสำเร็จและเกิดประโยชน์ สมควรที่จะได้รับอนุมัติให้ทำงานวิจัยชิ้นนี้หรือในที่นี้ก็คือให้ทำโครงการชิ้นนี้ที่เรากำลังจะมานำเสนอนั่นเองนะครับมาดูต่อ การเขียนโครงร่างงานวิจัยที่ดี หรือการเขียน proposal เนี่ยการเขียน proposal หรือการเขียนนำเสนอหัวข้อโครงการนั่นแหละ ที่ดีนะที่ดีนะหนึ่ง ความรู้และความเข้าใจอย่างถ่องแท้ของผู้ที่จะทำการวิจัย ว่าจะทำวิจัยเรื่องอะไรมีวัตถุประสงค์อะไรจะใช้วิธีการศึกษาอะไรอย่างไร และงานวิจัยนั้นมีประโยชน์อย่างไร นะนี่คือสิ่งที่มันดี สองหากผู้ที่ทำวิจัยไม่มีความชัดเจนในเรื่องต่างๆเหล่านั้นที่กำลังจะทำนั้นน่ะก็ยากที่จะเขียน ข้อเสนอโครงการวิจัย ที่ดีได้นะครับ ก็ประมาณนั้นมีสองอย่าง หนึ่งก็คือเหมือนคุณต้องเข้าใจเรื่องนั้นให้ถ่องแท้ว่าคุณจะทำเพื่ออะไรมีวัตถุประสงค์อะไรนะคุณจะทำยังไงวิธีการทำยังไงทำแล้วได้ประโยชน์อะไร ประมาณนั้นโอเค ทีนี้มาดูส่วนประกอบ ส่วนประกอบมีประมาณเท่านี้เลยมีประมาณอยู่ ส่วนประกอบของโครงร่างนะครับเนี่ยเนี่ยเราต้องไปเขียนโครงร่างแบบนี้เนี่ยเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบห้าหัวข้อเนี่ย เพื่อมานำเสนอผมว่าจะทำเรื่องอะไรอ่ะเรื่องนี้นะมีความเป็นมา มีความมาสำคัญ และที่มาของปัญหางานวิจัยหรือหัวข้อโครงการเนี่ยมีความเป็นมายังไงก็ประมาณนี้อ่ะดูเลย โครงร่างงานวิจัย ควรมีองค์ประกอบสำคัญดังนี้หนึ่งชื่อเรื่อง สอง ความสำคัญและที่มาของปัญหา งานวิจัยสาม วัตถุประสงค์ของงานวิจัยสี่คำถาม ของการวิจัยห้าทฤษฎี และงานวิจัยที่เกี่ยวข้องหกสมมุติฐานหรือกรอบแนวคิดในการวิจัยเจ็ด ขอบเขตของการวิจัยแปด การให้คำนิยาม เชิงปฏิบัติ ที่จะใช้ในการวิจัย เก้าประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ สิบระเบียบวิธีวิจัย สิบเอ็ดระยะเวลาในการดำเนินงาน สิบสองงบประมาณในการใช้จ่าย สิบสามบรรณานุกรมสิบสี่ภาคผนวกและสุดท้ายสิบห้าประวัติของผู้ดำเนินงานวิจัยนั่นเอง อ่ามีประมาณ สิบห้าหัวข้อดังนี้ อาจจะไม่จำเป็นต้องมีทุกโครงการก็ได้นะครับมาดูเลยชื่อ ชื่อเรื่อง หรือชื่อโครงการ ต้องเป็นยังไงชื่อโครงการมาดูเลยหนึ่ง สั้นกระชับชัดเจนว่าจะทำอะไร สองระบุถึงเรื่องที่จะทำการศึกษาทำอะไรกับใครที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ หรือต้องการผลอะไร ตัวอย่างเช่น ประสิทธิผลของการออกกำลังกายกับการลดน้ำระดับน้ำตาลในเลือดในผู้ป่วยเบาหวาน ชุมชน สวนใหญ่จังหวัดนนทบุรีปีพศเห็นไหมละเอียดยิบเลยทำอะไรกับใครที่ไหนอย่างไร อยู่ตรงไหน ระบุจังหวัดระบุปีพศไปด้วยคือเจาะลึกลงไปเลยว่าทำกับใครที่ไหน ในต่อมาในกรณีที่จำเป็นต้องใช้ชื่อที่ยาว มากอาจจะแบ่งชื่อออกเป็นสองตอนโดยใช้ชื่อตอนแรกมี น้ำหนักสำคัญให้มีน้ำหนักสำคัญมากกว่าตอนที่สองตอนที่สองก็เพียงส่วนประกอบหรือส่วนขยายเช่น ระดับน้ำตาลในเลือดและการออกกำลังกาย เพื่อป้องกันการภาวะแทรกซ้อนของเบาหวาน ต่อมาก็การเปรียบเทียบระหว่างชุมชนสวนใหญ่ กับชุมชนบาง กลางในจังหวัดนนทบุรีสองห้าสี่เจ็ดอ่าก็จะแบ่งออกเป็นสองช่วงอันนี้คือสมมุติการตั้งชื่อเรื่องนะครับ หัวข้อต่อมา การเลือกหัวข้อของการวิจัยขึ้นอยู่กับหนึ่ง ความสนใจของผู้วิจัยว่าสนใจเรื่องอะไรสองความสำคัญของเรื่องที่จะทำการวิจัย สาม เป็นเรื่องที่สามารถทำการวิจัยได้ คือเห็นเป็นรูปธรรมนั่นเองสี่ไม่ซ้ำซ้อนกับงานวิจัยที่เคยทำมาแล้ว ประมาณนั้นนะครับนี่ก็คือการเลือกหัวข้อของงานวิจัย แต่สำหรับพวกเราหัวข้อโครงการก็คือให้เลือกทำโครงการที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของในภาควิชาของพวกเราก็คือเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้านั่นเองนะครับเนื่องจากว่าเราเรียนช่างไฟฟ้าเราก็ต้องทำเกี่ยวกับ อะไรที่เกี่ยวข้องกับใน ความรู้ หรือว่าศาสตร์วิชาเกี่ยวกับวิชาไฟฟ้านั่นเองนะครับผม ข้อควรระวังในการตั้งชื่อ หนึ่ง ไม่ชัดเจนคลุมเครือสองยาวเกินไปสามไม่สอดคล้องกับประเด็นที่สำคัญที่กำลังจะศึกษาอ่าอันนี้ พยายาม ข้อควรระวังนะครับ โอเค ในการเขียน proposal ผมก็จะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวหัวข้อที่สองเดี๋ยวจะเล่าต่อใน คลิปต่อไปนะครับโอเคสวัสดีครับ